การพนันกับการเทรด Smart Money ใช้คุณเป็นสภาพคล่องยังไง หลายคนยังคิดว่าตลาดมันสุ่ม ใครดวงดีก็ชนะ แต่ถ้าตลาดสุ่มจริง ทำไมคนเดิมๆ ถึงชนะซ้ำ และคนส่วนใหญ่แพ้เหมือนกันหมด วันนี้คลิปนี้ผมจะพาคุณเข้าไปดูโครงสร้างเบื้องหลังของตลาดในมุมของ Smart Money ขอถามตรงๆ ทุกครั้งที่คุณโดนลาก Stop Loss เคยคิดไหมว่า เงินของเราหายไปให้ใคร ตลาดไม่เผาเงินทิ้ง เงินคุณต้องไปอยู่ที่ใครบางคน และคนนั้นไม่ใช่รายย่อย ตลาดการเงินไม่เหมือนคาสิโนทั่วไป เพราะคาสิโน เจ้ามืออยู่ฝั่งเดียว ผู้เล่นรู้ว่าใครเสียเปรียบ แต่ตลาดการเงิน เจ้ามือไม่โชว์ตัว ใช้กลไกตลาดแทนหน้าโต๊ะ Smart Money คือแบงก์ Hedge Fund Institution Algorithm พวกเขาไม่สามารถกด Buy Sell ใหญ่ ๆ แบบสุ่มได้ เพราะจะทำให้ราคาพุ่งหรือพังทันที Liquidity คืออะไร Liquidity เท่ากับคำสั่งฝั่งตรงข้ามจำนวนมาก พูดง่ายๆ คุณ buy ต้องมีคน sell คุณ sell ต้องมีคน buy Smart Money เทรดล็อตใหญ่มาก เขาจึงต้องหาฝั่งตรงข้ามให้พอ และฝั่งตรงข้ามนั้นคือใคร รายย่อย รายย่อยสร้าง liquidity โดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพกราฟแบบนี้ ราคา sideway ทุกคนเห็นแนวเดียวกัน High เดิมเท่ากับแนวต้าน Low เดิมเท่ากับแนวรับ พฤติกรรมรายย่อย Buy break high Sell break low ตั้ง stop loss ไว้หลังแนวเดิม คำถามคือ Smart Money ไม่เห็นเหรอ คำตอบคือ เห็นชัดกว่าคุณอีก Liquidity Sweep การล่า stop loss ราคาถูกดันขึ้น ทะลุ high เดิม รายย่อย break out แล้ว buy ตาม stop loss อยู่ใต้ high เดิม สิ่งที่เกิดจริงคือ Smart Money ขายให้รายย่อย ใช้ buy ของคุณเป็นทางออกจากตลาด จากนั้นราคากลับตัวแรง คุณเรียกว่าโดนหลอก Smart Money เรียกว่า Liquidity Sweep นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือแผน จุดนี้แหละที่การพนันเกิดขึ้น ถ้าคุณเข้าเพราะแท่งแรง ไม่รู้ liquidity อยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าใครได้ประโยชน์จากการเข้าไม้ของคุณ คุณไม่ได้เทรด คุณกำลังพนันว่าราคาจะไปต่อ และในเกมนี้ คุณคือสภาพคล่อง Smart Money ไม่เดา เขาวางแผน Smart Money คิดแบบนี้ Stop Loss ของรายย่อยอยู่ตรงไหน ตรงไหนมี Liquidity มากพอ จะเข้าเมื่อไหร่โดยไม่ทำให้ราคาผิดรูป เขาเข้าหลังการเก็บ Liquidity หลัง Sweep หลังโครงสร้างเปลี่ยน BOS หรือ CHoCH เขาไม่ต้องชนะบ่อย แค่ชนะถูกฝั่ง เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด นักพนันในตลาด Buy breakout ตรงๆ Sell ตรงแนวรับ Stop loss ชัดจนคนอื่นเห็น หวังว่าตลาดจะไปทางเดียว บทบาทจริงคือ liquidity provider นักเทรดแบบ Smart Money รอให้คนอื่นเข้าเยอะก่อน รอ sweep เข้าสวนอารมณ์ตลาด คุม risk ตายตัว บทบาทจริงคือ liquidity taker ความจริงที่ต้องยอมรับ Smart Money ไม่ได้ต้องการให้คุณแพ้ แต่เขาต้องการ stop loss ของคุณเพื่อขยับตำแหน่งของเขา ถ้าคุณไม่เข้าใจเกม คุณจะโดนลาก โดนปาด โดนกินซ้ำๆ และคิดว่าตลาดมันโกง สรุปให้ชัดที่สุด การพนันในตลาด คือการเข้าโดยไม่รู้ว่าใครกำลังใช้เงินของคุณ การเทรดแบบ Smart Money คือรู้ว่าคุณกำลังอยู่ฝั่งไหนของเกม ตลาดไม่โหด มันแค่ไม่ปราณีกับคนที่ไม่เข้าใจโครงสร้างตลาด ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเริ่มมองกราฟต่างไป กดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า เพราะในตลาดนี้คุณต้องเลือก จะเป็นสภาพคล่องหรือคนเก็บสภาพคล่อง